บีเด้อจ้าบ้านนาตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มาเลี้ยงควายค่ะ
เอาคือได้สนใจเอาควายแคระมาเลี้ยง
ว่ามันตาหักไหมค่ะ ก็เลยเอามาเลี้ยง วิธีการเลือกควายเนาะจ้ะก็คือว่าเบิ่งจากการส่งลูกว่าแม่เพิ่นนี่เป็นแบบใดส่งลูกดีบ่สองเลยน้ำนมค่ะน้ำนมแม่พันธุ์อยู่นี่จะเป็นน้ำนมที่มากปริมาณหลาย
ครับ
เวลาลูกกินนี่จะคือจะเลอะตามพื้นตามหยังเลยค่ะ ซึ่งบ่งบอกว่าน้ำนมแม่หลายน้ำนมแม่หวานแล้วก็ลูกก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
อืม
สายเลือดก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ สายเลือดก็เป็นส่วนสำคัญ
ครับ
เพราะว่าสายเลือดพันธุกรรมก็สามารถส่งผลให้ลูกควายเจริญเติบโตตามพันธุ์พันธุ์ควายใหญ่ลูกก็ใหญ่ก็มีส่วนคือกันค่ะ
ครับ อย่างตัวนี้มักส่วนใดครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ค่ะ มักช่วงหน้าค่ะหน้าเขาของเพิ่นนี่จะเป็นเขาขั้นช้อนใหญ่
ครับ ครับผม
จะกว้างออกอะค่ะ แล้วก็เป็นควายเอิกบักพร้าวใหญ่ค่ะ
อืม
เอิกบักพร้าวใหญ่ขาใหญ่
ครับ
เล็บงามเล็บดีกีบเล็บแน่น แล้วก็ช่วงท้องก็เป็นควายท้องอ่างอ่างใหญ่ค่ะน้ำนมเก่งค่ะ ควายแม่นี่ให้ลูกดี
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ อี พี นี้ผมอยู่ที่ฟาร์มควายนะครับสื่อสาวบีเดี๋ยวสิไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บีเด้อจ้าอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
ครับบ้านนี้ครับบ้านเฮา
บ้านนาตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมในฟาร์มนี่เลี้ยงควายแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เลี้ยงหลายปานใดครับตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่สิบโตค่ะ สมาชิก
ครับผมอืม
ค่ะ
ที่ก็สิเป็นโซนนี่เห็นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผมพี่บีครับเดี๋ยววันนี้สิพายางชมฟาร์มนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ว่ามีการเลี้ยงแบบใดแน่แล้วก็
อ๋อ
เลี้ยงจั่งใดลักษณะการเลี้ยงแบบใดนะครับเนาะ
ได้ อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทั้งหมดจักตัวครับ
สิบตัวค่ะตอนนี้
สิบตัว
ค่ะ
เลี้ยงมาจากปีจากเดือนละ
ตอนนี้เข้าปีที่สี่ค่ะ
ครับผมไปเริ่มสนใจจังใดครับก็เลยมา
อ๋อคือ
สนใจทางนี้
ควายนี่คือเลี้ยงมาตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่ก่อนนี่ก็คือห้าหกปีได้ค่ะ แต่ว่าเป็นควายธรรมดา
ครับ
เป็นควายทั่วไป
อืม ครับ
บัดทีนี้พอเริ่มมีพัฒนาควายงามมานี่ก็คือนี่จะเข้าปีที่สี่นี่ค่ะ
ครับ
คือใส่จากแม่บ้านๆผสมพอที่มีสายเลือด ผสมพอที่มีสายพันธุ์นะคะ
ครับ
ก็คือเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยเข้าปีที่สี่ค่ะ
ครับแต่ว่าที่เลี้ยงควายเนี่ยคือเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเลย
แม่นค่ะ คือปู่ย่าตายายพาเลี้ยงค่ะ มีค่ะ
ครับผม
ของยายของตามี
อันนี้แบ่งจังไดครับแบ่งแบ่งแบ่งการเลี้ยง
อ๋อ
จังเห็นปลูกฝั่งนั้นกับฝั่งนี้
อ๋อ คือการเลี้ยงนี่ก็คือว่า อันนี้ผูกตามร่มไม้ก็คือกลางช่วงกลางวันนี่เราให้อยู่แบบอยู่กับธรรมชาติอยู่ใต้ร่มไม้คือให้นอนนอนเว้นใต้ร่มไม้นะคะ
อืมครับ ให้เขาห่มจั่งซี้บ่
แม่นค่ะ ก็คือว่าเลี้ยงแบบการเลี้ยงก็คือแบบกึ่งปาณีตไหมค่ะ
ครับ
การเลี้ยงกึ่งปาณีตก็คืออ่ากึ่งขังกึ่งปล่อยก็คือกึ่งผูกแล้วก็สลับกับการไล่ทุ่งเช้า
ครับผม อืม
ก็คือไล่ทุ่งก็คือการหากินเองแทะเล็มหญ้าเอง
ครับ
แล้วก็ตอนแลงก็คือช่วงบ่ายสามนี่เราก็ปล่อยให้กิน
ครับผม
ก็คือให้เล็มหญ้าเองค่ะ แล้วก็มีหญ้าเสริมตอนกลางคืนค่ะตอนแลง
อันนี้คือเป็นทองไงครับ
แม่นค่ะ ตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ อีกประมาณเดือนกว่าประมาณสองเดือนเนี่ยแหละค่ะ จะคลอดค่ะ
อื
ท้องกับพ่อพันธุ์
เราตัวนี้เหรอครับลูกเขาปะเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกสาวเขาค่ะ ตัวนี้ปีครึ่ง
อ๋อ ครับ
อายุปีครึ่งน้องเพชรชล่าค่ะ
ครับ
อันนี้แม่แมรี่เป็นเป็นอ่าลูกดาวซีพีค่ะ
ครับ
เป็นสายดาวซีพี
โอ้ หลักๆให้กินนี่ยังครับในฟาร์มเฮานี่
หลักๆให้กินก็คือหญ้าฟางค่ะหญ้าเป็นหลัก
อืม
หญ้าฟางเป็นหลักค่ะ
ครับ เอานี่น้อยนี่เลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นควายเตี้ยค่ะ
ควายเตี้ย
<laughs> แม่นค่ะมีควายเตี้ย
เอาตัวนางเตี้ยครับอีก
จ้าท่านจะเป็นควายแคะ
ควายแคะบ่ครับ
แม่นจ้ะตัวนี้ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้กับตัวแม่ครับตัวนี้ อืม เอาก็ได้สนใจเอาควายแคะมาเลี้ยง
ว่ามันตาฮักแหมค่ะ ก็เลยเอามาเลี้ยง ก็เลยอยากเลี้ยงให้มันมีความหลากหลาย
อ๋อ ครับ
ค่ะ ให้เวลาคนที่เขามาเบิ่งจะจะได้มีความเห็นว่าอั่นควายนี่มันมีความหลากหลายทางพันธุกรรม มีควายเผือก มีควายดำ แล้วก็มีควายแคะค่ะ
ครับ ควายแคะนี่อ่ะตัวนี้ประมาณจักปีครับ
ประมาณสามปีกว่าค่ะ
โอ้ครับ
ประมาณสามปีกว่า
ได้มาใส่ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นควายอั่นทางประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับเลี้ยงคือกันบ่ครับ
เลี้ยงคือกันค่ะ
กับควายใหญ่นะ
แม่นค่ะเลี้ยงคือกันกับควายใหญ่เลย แต่ว่าควายแคะก็คือก็จะกินบ่บ่ส่ำควายใหญ่ค่ะ
อืมครับ
กินน้อยกว่าควายใหญ่
พี่บีสนใจอย่างไรก็ได้มาสนใจกับการเลี้ยงควายอย่างเสีย
อ๋อ อ่า เริ่มก็คือว่าเริ่มจากความชอบค่ะ
ครับ
จากความชอบแล้วก็ไอ้เริ่มแรกนี่เราเลี้ยงงัวมาก่อนอยู่แล้วแหมค่ะจั่งมาจั่งจั่งค่อยมาเลี้ยงควาย
ครับ
แล้วบัดทีนี้พอเรามาเลี้ยงควายแล้วเรารู้สึกว่าควายมันคือนิสัยใจคอของควายกับการความเชื่องความหยัง การจั่งจั่งมีหลานนี่หลานก็ขี่ได้จั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
คือว่าเขาจะมีความเชื่องมากกว่ามากกว่างัวค่ะ
อืม
แล้วก็แล้วก็ไอ้เคยเลี้ยงงัวมาแล้วเราก็ขายงัวออก
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เราก็เลยมาเลี้ยงควายค่ะ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์
เราตัวแรกที่เอาของมาเหรอครับ
ตัวแรกที่เพิ่นเอาพัฒนาเมื่อประมาณอ่าสองสามปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ก็คือว่าตัวนั้นขายไปแล้วค่ะ มีลูก
อืม
ผสมลูกเจ้าซัน
ครับ
แล้วก็มีลูกอ่าตัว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 อ่าอีกตัวก็คือตัวที่สองนี่อยู่ในท้องก็คือขายไปพร้อมกันนะคะ
อืม
พร้อมแม่พร้อมลูกเลย
ครับ แต่ก่อนนี่เคยเพจอาชีพทางอื่นมาครับก่อนจะมาเลี้ยง
แต่ก่อนนี่คือคือเรียนจบ คือหนูจบปริญญาตรีเนาะค่ะก็คือแต่กี้ก็
ครับ
จบปริญญาตรีก็คือเป็นไกด์ เฮ็ดเฮ็ดไกด์นำค่ะแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดไกด์นำเที่ยวแล้วก็เฮ็ดโรงแรมเพราะว่าหนูเรียนจบการท่องเที่ยวการโรงแรม
อ๋อ ครับ ครับ
คณะการท่องเที่ยวการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามไหมค่ะ
ครับผม อ๋อมามาสอนนี่เนาะ
ค่ะจบมสาขาแม่นค่ะ
ครับจังใดคือได้มาทางนี้บัดนี้
อ่า
จุดพลิกผัน
พลิกผันก็คือว่าอยากมาอยู่บ้านหนึ่งก็คือว่าได้อยู่ใกล้พ่อแม่
ครับ
สองก็มักชีวิตเห็นคือเราเคยอยู่ในเมืองใหญ่แล้วบัดทีนี้เราเรามีความรู้สึกว่าคือคือช่วงที่เราเฮ็ดงานเราก็เก็บเงินมาตลอดแหมค่ะช่วงที่เฮ็ดงานก็เก็บก็เก็บเงินคิดว่าสักมื้อหนึ่งเราก็ต้องออกมาอยู่บ้านเพราะว่าเราเรามักในความเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
ค่ะ อาหารการกินวิถีชนบทวิถีคนทั่วไปบ้านเรานี่คือเป็นอ่ามีความเป็นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจแล้วก็อาหารการกินก็บ่ได้แพงจั่งซี้แหมค่ะก็คือว่าอยู่อยู่ได้
อืม ครับ ครับผม มาที่แรกนี่เปลี่ยนบ่ครับหน้ามือเป็นหลังมือบ่การใช้ชีวิตนี่
อ๋อ มาทีแรกเปลี่ยนค่ะ เพราะว่า มาทีแรกนี่เปลี่ยนเพราะว่า ไอ้ คือคือว่าเราก็ต้องปรับตัวเนาะค่ะเพราะว่าเพราะว่าแต่ว่าเรื่องการกินนี่เป็นคนมักอาหารอีสานมักอาหารลาวอยู่แล้วอาหารคือว่าบ่บ่บ่ได้ยากแล้วก็ช่วงที่อยู่กรุงเทพก็คืออยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้เราก็เที่ยวไปเที่ยวมาบ้านนำเราก็เลยบ่บ่รู้สึกว่ามันมันแบบว่าต้องปรับอิหยังหลายค่ะ
ครับ ครับ อืมแต่ว่าช่วงนั้นเลี้ยงเริ่มเลี้ยงไปครับ
ช่วงนั้นบ่ค่ะช่วงนั้นก็คือเลี้ยงแล้วค่ะซื้อแล้วซื้อไว้ให้พ่อแม่นค่ะ
อ๋อซื้อไว้แล้ว อ๋อ
ซื้อไว้ให้พ่อเลี้ยงแล้วค่ะ
ครับ ครับผม
เทิงซื้อเทิงงัวนำเทิงควายนำ
อืม
ค่ะ
จังเดี๋ยวผมถามหน่อยนี่ซื้อมาหลายวันไหนครับเนี่ย
ตัวนี้บ่ค่ะ
แม่นครับ
ราคารวมรวมแบบว่ารวมขนมาก็ประมาณแสนกว่าบาทค่ะ
ปาด
แสนกว่า
แสดง ตัวนี้แหละครับ
ตัวไหนค่ะ
ตัวน้อยๆนี่
ตัวนี้ตัวนี้
ก็แคะคือกันมาเนี่ยครับ
บ่ค่ะตัวนี้เป็นควายเตี้ยค่ะ
ควายเตี้ยซื้อแต่บ่ได้แคะ
แม่นค่ะ แม่นจ้ะซื้อมาสี่
เอ้าแตกต่างกันยังไงครับ
สี่สี่หมื่นกว่าบาทค่ะตัวนี้
อืม
จ้ะก็คือควายมันแตกต่างก็คือว่าควายแคระนี่เขาจะเขาจะถ้าเราสังเกตควายแคระนี่ก็คือว่าช่วงขาเขาจะล่ำค่ะขาจะล่ำกว่าควายเตี้ย
อืม ครับ
แล้วก็อ่าเนื้อหนังตนโตเขาจะมีความสมส่วนคือมีความเป็นควายอายุหลายแต่ว่าย่อย่อส่วนลงมาน่ะแหมค่ะตัวนั้นจะส่วนสูงจะบ่ถึงเมตรค่ะ
ครับเตี้ยแค่ขา <laughs> ครับ
ตัวนั้นแต่ตัวนี้จะเมตรกว่าเมตรสิบเซน
อืมแต่หักดีนะ
ค่ะ
แต่ฟังนี่แหละครับ
ค่ะฝั่งนี้จะเป็นแม่ควายจะเป็นแม่ควายที่มีพัฒนามาแล้วคือ
ครับ
เป็นแม่ควายตัวนี้เกิดจากแม่แม่สายอีสานแล้วพอพอเป็นสายดาวซีพีพอเป็นดาวซีพีเลยค่ะตัวนี้
ครับ
เราเพิ่นผสมก็เลยได้ตัวนี้มาค่ะ
อืม
แล้วตัวนี้เป็นลูกของเพิ่นตัวนี้น้องเพชรชลานี่เป็นลูกของเมลี่นี่คือเพิ่นเกิดจากพ่อเผือกที่เป็นเราลุงยุ่นหลาดเง่านครสวรรค์ไหมค่ะ
ครับ
ค่ะแบ่งต่อจากพี่ชายทางร้อยเอ็ดมาตัวนี้ค่ะคือแม่ลูกมาแบ่งมาแต่น้อยค่ะตอนนี้แม่สำลีกะทองทองเจ้านับเงินก็คือพอพันธุ์ของเฮาค่ะตอนนี้ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับผม อืม
อีกประมาณ
เอาพีบีมีการเลือกควายเข้ามาในในฟาร์มนี่มีวิธีการเลือกจังไดฮะ
อ๋อวิธีการเลือกควายเนาะจ้ะก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือเบิ่งจากการส่งลูกค่ะเบิ่งจากการส่งลูกว่าแม่เพิ่นนี่ส่งลูกเป็นแบบใดส่งลูกดีบ่แล้วก็อย่างที่สองเลยเป็นส่วนที่สำคัญก็คือน้ำนมค่ะ
ครับ ครับ
น้ำนมแม่พันธุ์อยู่นี่จะเป็นน้ำนมที่มากปริมาณหลายแล้วก็แล้วก็เวลาลูกกินนี่จะคือจะเลอะจะเลอะตามพื้นตามหยังเลยค่ะซึ่งบ่งบอกว่าน้ำนมแม่หลายน้ำนมแม่หวานแล้วก็
อืม
ลูกก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
ครับ
สายเลือดก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะสายเลือดก็เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าสายเลือดพันธุกรรมก็สามารถส่งผลให้ลูกควายเจริญเติบโตตามตามพันธุ์พันธุ์ควายใหญ่ลูกก็ใหญ่ก็มีส่วนคือกันค่ะ
ครับ ครับ อืมครับผม
ค่ะแม่น
วันนี้ข้อมูลพวกนี้ไปเรียนรู้มาแต่ไสเอา
ของมูลพวกนี้อะค่ะ
เพราะว่าที่แรกๆนะน่าจะว่าเป็นละเด้
ก็คือ ค่ะก็คือแรกๆเลยก็คือว่า จากผู้เฒ่าผู้แก่จากคนในหมู่บ้านก็มีค่ะจากจากพ่อก็มีส่วนการเลือกส่วนหนึ่งก็คือจากพ่อของเจ้าของเองนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไปเรียนจากพวกปราชญ์ควายแล้วก็พวกอาจารย์ควายพวกจังพอพอฮักหนูอีกคนหนึ่งก็เป็นพ่ออาคม
ครับ ครับผม อืม ครับ
เซียนอาคมไหมค่ะอยู่ทาคันโทค่ะเพิ่นก็เป็นคนที่ซอยประสิทธิ์ประสาทวิชา
อืม เกี่ยวกับการเลี้ยงควายนี่บ่
ว่า แม่นค่ะกับการเลือกแม่พันธุ์การหยังเสียค่ะก็คือก็คือศึกษามาจากเพิ่นค่ะ
อืม ก็เราก็เป็นคนที่เรียนรู้นำเนาะ
แม่นค่ะเป็นคนจะเรียนรู้ตลอดค่ะ
ครับผม
จะเรียนรู้อยู่ตลอด
อย่างตัวนี้มักส่วนใดครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ค่ะมักช่วงหน้าค่ะหน้าเขาของเพิ่นนี่จะเป็นเขาขั้นช้อนใหญ่
ครับ ครับผม
จะกว้างออกอะค่ะแล้วก็เป็นควายเอิกบักพร้าวใหญ่ค่ะ
อืม
เอิกบักพร้าวใหญ่ขาใหญ่
ครับ
เล็บงามเล็บดีกีบเล็บแน่นแล้วก็ช่วงท้องก็เป็นควายท้องอ่างอ่างใหญ่ค่ะเป็นควายท้องอ่างใหญ่น้ำนมเก่งค่ะควายแม่นี่
อืม
ให้ลูกดี
อยู่มานำจักปีแล้วครับตอนนี้
อยู่มาประมาณจะเข้าจะเข้าสองปีแล้วค่ะสองปีกว่าๆแล้วค่ะเพราะว่าลูกเพิ่นก็ปีหกเดือนปีหก
ครับ อ๋อตัวนี้ตัวที่ตัวแรกเนาะ
ค่ะ
ในท้องนี่จะเป็นตัวที่สอง
อันอันนี้อันนี้ถ้าเทียบประวัติเพิ่นจากถามจากเจ้าของเก่ามาก็คือว่าตัวนี้เป็นลูกตัวที่สี่ค่ะ
อ๋อ ตัวที่สี่
ตัวในท้องเป็นลูกตัวที่ห้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังให้ลูกดีอยู่เนาะ
อันนี้มาอยู่กับหนูก็คืออันนี้คือเป็นลูกอันนี้คือบีดจากเพิ่นแต่ว่าตัวในท้องนี่คือเป็นลูกบีดของเฮา
ครับผม
ค่ะ เป็นลูกบีดของเฮา
<coughs> อันนี้ก็สิผูกไว้จั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะประมาณ
ช่วงบ่ายนี่
ใช่ค่ะภูเขาห่มภูเขาห่มค่ะแล้วก็ช่วงช่วงบ่ายสามเราก็ปล่อยให้เพิ่นออกไปเล็มหญ้าค่ะ
อ๋อ
มีแปลงหญ้าแปลงแทะเล็มธรรมชาติ
ครับ โซนใดครับ
โซนฝั่งพูนค่ะ
พู้นบ่อ๋อ อันนี้คือ
ฝั่งพูน
เดินของพี่ทั้งหมดเลยบ่ที่
แม่นค่ะเป็นที่ที่พี่ล้อมไว้
อ๋อครับ
ล้อมให้เพิ่นหากินอิสระค่ะให้เพิ่นเล็มหญ้าลงโคลนลงสระมีสระให้เพิ่น
ครับ
ค่ะ
ผม เราประมาณจักโมงครับจั่งสิเข้าคอกทีนี้
ประมาณอ่าห้าโมงครึ่งหกโมงค่ะ
ครับ มาเลี้ยงควายครับเจ้าของแต่งตัวสวยๆจั่งซี้มีคนว่าบ่ครับ
มีค่ะมีก็แต่ว่าเราก็เราก็
เฮ็ดอีหลีบ่จั่งซี้นะ
แม่นจ้ะมีค่ะสิสิเฮ็ดได้โดนบ่สิเฮ็ดได้โดนส่ำใดจั่งซี้แต่ว่าเราก็
<laughs> ครับ มีวิธีรับมือจั่งใดครับ
เฉยเฉยค่ะบ่มีหยังก็คือว่าก็ยิ้มก็หยังไปทั่วไปแล้วเราก็เฮ็ดของเราเดินหน้าเพราะว่าเรามีเป้าหมายเราอยากพัฒนาควายให้มันโตใหญ่โตงามค่ะ
อืม ครับ
สร้างควายให้มันมีมูลค่า
หลักๆก็มีคนเลี้ยงช่วยนำแม่นบ่ครับพี่
แม่นค่ะก็คือมีพ่อช่วยเกี่ยวหญ้าค่ะตอนแลง
ครับ แต่ของพี่นี่ก็สิเป็นผู้ อ่า ออกแบบการเลี้ยงจั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะก็คือออกแบบการเลี้ยงระบบการเลี้ยงเราก็ไปศึกษามาจากฟาร์มใหญ่จากฟาร์มกลางฟาร์มน้อยคือคือจะเป็นคนที่หาความรู้อยู่ตลอด
อืม ครับ ครับ
จะไปหาเบิ่งจากฟาร์มอื่นนำแล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้กับคอกเจ้าของค่ะ
อืม ครับผม อันนี้ล่ะครับน้อยๆนี่
ตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อเอกมงคลค่ะผสมจริงเอกมงคลนี่ค่ะตัวอยู่เสือนี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะเอกมงคลนี่คือคือควายงามไร่โสภีค่ะ
ครับ
เป็นสายเอกมงคลนี่เป็นลูกของปูเบิ่มกับแม่หนาสวยซึ่งเอกมงคลนี่เป็นควายอีสานเลือดร้อยนะคะ
ครับผม
แล้วตัวนี้ก็คือเกิดจากแม่นวลคือแม่นี่แม่เพิ่นค่ะ แม่นวลเนี่ยคือเป็นควายที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยอ่าสี่สิบอ่าสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะแล้วก็โตลูกเพิ่นตอนนี้ก็คืออ่าอายุเก้าเดือนค่ะ
ครับ
เป็นลูกสาวของเอกมงคลกับแม่นวลแม่นวลก็เป็นควายอีสานค่ะ เป็นควายไทยใหญ่อุบลค่ะ
ครับ อันนี้มักส่วนใดครับกับการเลือกตัวนี้
หมายถึงตัวนี้บ่คะหมายถึงแม่นวลนี่แม่นวลนี่คือเขาเป็นลูกเขาเป็นเขาเป็นแม่ควายที่ให้ลูกมาแล้วนี่ตัวนี้เป็นตัวที่สาม
แม่นครับ ครับ
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วตัวที่สามนี่คือเป็นตัวเมียพันธุกรรมของแม่นวลคือจะให้ลูกตัวเมียเป็นส่วนหลายคือแต่แต่เลี้ยงมานี่คือให้ลูกตัวเมียมาสามตัวรวดแล้วก็ลูกแม่นวลนี่จะเป็นผิวพรรณผิวเป็นสีเหลืองไหมค่ะเป็นเขาเอ่นว่าผิวสีเหลืองอันสีเหลืองดอกเหล้าไหมค่ะสีดอกเหล้าแต่เป็นควายสมัยก่อนก็เป็นสีเหลืองทองสีดอกเหล้าไหมค่ะเป็นควายสีควายงามค่ะ
อืม ครับ ครับ จักเดือนแล้วครับนี่พี่
เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือน
เก้าเดือนเก้าเดือน
อันนี้ผมเห็นผูกสั้นๆนี่คือผูกสั้นนะครับมันเป็นน้ำเอียง
อ๋อ คือว่า
สงสัยสิดอกกันนี่
อ๋อค่ะคือว่าให้ผูกให้เพิ่นกินฟางบ่กระจายค่ะแล้วก็ให้เพิ่นให้คือว่าให้เพิ่นผูกแค่ให้เพิ่นนอนถ้าผูกยาวบางเทื่อเพิ่นก็สิสีกัน
อ๋อ ครับ อืม
เพิ่นอยู่ใกล้กันบางเทื่อเพิ่นก็สิเสียดสีกันแล้วบางเทื่อก็ก็ลูกลูกกินนมกินหยังจั่งซี้ก็ลดลดพวกของขาของข้อลูกจั่งซี้ไปนำค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เป็นการป้องกัน
แม่นค่ะเป็นการป้องกัน
นะครับเนาะ ครับผม อันนี้คือบ่คือควายปานใด <laughs> คือกระทิงไหมซั่นเนาะ
จ้า จ้าค่ะ
อันนี้เขาสายเอื้อนสายพันธุ์อิหยังครับพี่
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์จับจับจับฟาราบัตนะคะเป็นควาย
ควายนอกบ่
แม่นค่ะเป็นควายอินเดียค่ะ
อ๋อ
ควายจับฟาราบัตนี่ก็คือจะได้เรื่องส่วนของข้อดีของจับฟาราบัตก็คือเป็นควายนมค่ะซึ่งสายในประเทศไทยนี่ที่หลักๆที่ที่มีก็คือจะเป็นควายจับฟาราบัตแล้วก็ควายมูราเนาะค่ะ
ครับ
เป็นควายเป็นคือเป็นควายนมของประเทศอินเดียแล้วบัดที่นี่ควายจับฟาราบัตที่เราเอาเข้ามานี่ก็คือว่าจะเอามาผสมกับพ่อพันธุ์ที่อยู่ในคอกก็คือพ่อไทยพ่อพันธุ์ไทยร้อยนะคะเพื่อเอาอัตลักษณ์ควายไทยออกมานะคะแต่ข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นควายสูงใหญ่ค่ะตัวอย่างตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบบวกก็คือเป็นควายสูงใหญ่แล้วก็ได้ความยาวได้เรื่องกระดูกได้เรื่องแข้งขาได้เรื่องเล็บแล้วก็เรื่องน้ำนมค่ะน้ำนมที่เก่งค่ะแล้วก็จากที่เบิ่งจากคอกพี่ๆที่ที่ไปเรียนรู้มาก็คือว่าเห็นว่าลูกของเขานี่จะจะค่อนข้างจะจะโตจะเริ่มเติบโตเร็วไหมค่ะถ้าเป็นลูกซึ่งเป็นลูกเขาเอิ้นว่าลูกครึ่งเนาะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราเอาผสมควายไทยออกมาก็จะได้จะได้แบบว่า
อืม จะได้โค้งของเขา
เป็นควายลูกจะค่ายคือสมัยนี้เขาจะเอิ้น
ครับ
ควายควายไฮบริด
อ๋อ ก็ให้บิดครับ
ค่ะควายไฮบริดก็คือเป็นควายลูกผสมเนาะค่ะ
ครับ อืมเฮ็ดหยังครับพ่อเนี่ยเฮ็ดอีหยังครับเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อเท่าตัว
บ่อ๋อ
เที่ยวนาพุ่นละ
เพิ่นถามว่าพ่อมาผสมควายจั่งซี้นะ
ครับอันนี้
มาผสม
จ้า
เพิ่นมาผสมควาย
กล้วย
จ้า
กับพี่บีบ่ครับ
ผสม
จ้าแม่นค่ะ
ครับผม
น้องคนนี้ล่ะ
อ๋อ อันนี้คือตัวอีกตัวหนึ่งเป็นพอพันธุ์บ่ครับของพี่
แม่นค่ะอันนี้คือเจ้านับเงินค่ะเจ้านับเงินนี่เป็นพ่อพันธุ์ของคอก
ครับ ของคอกให้เนาะ
อายุ อายุสองปีครึ่งค่ะ
ครับ
เพิ่งจะเริ่มเปิดผสมกับให้กับเกษตรกรกับชาวบ้าน
อืม
เพิ่นมาผสม
อันนี้คือเพิ่นเอามาผสมบ่ครับ
แม่นค่ะเพิ่นเอามาผสมค่ะ
ครับ เป็นยังไงครับมื้อนี้ผสม
สงสัยตัวเมียสิอวยค่ะ
<laughs>
<laughs> ยังบ่ได้ผสม
ครับ
ก็ให้เพิ่นจับสัตว์มาใหม่เนาะพ่อ <laughs> จ้า
เกษตร อืม ครับ
เที่ยวหน้า
มาใส่ครับพ่อ
บ้านโพนทองนี่ใกล้ๆนี่
อ๋อครับเสียวขึ้นรถกลับบ่บัดนี้
ครับครับ
สิมาไหม
มาใหม่เที่ยวหน้าพุ่นรอบ
ครับ
รอบหน้า
อืมห้องพี่บีก็รับผสมจังซี่แม่นบ่ครับ
ค่ะใช่ค่ะรับผสมนำ
การผสมนี่คิดจังไดครับราคา
กะสำหรับปีนี้เป็นปีรองพ่อพันธุ์ก็คือให้ค่าผสมอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรับประกันสองครั้งค่ะ
อืมครับ
มาหนูมา
อันนี้เอาไปใส่ครับเนี่ย
อ่าเอาไปผูกค่ะ
อ๋อผูกไว้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
เอาไปผูกเพราะว่าตัวเมียเพิ่นเพิ่นอันแล้วผสมแล้วแล้วแล้ว
อืม
กินน้ำมาลูก
การเลี้ยงพ่อพันธุ์นี่เลี้ยงยากป่ะครับ
การเลี้ยงพ่อพันธุ์
เอาใจเป็นพิเศษป่ะครับ
เอ่อ ก็คือมีเสริมค่ะก็คือพวกพวกกล้วยค่ะ
ครับ
ก็เสริมพวกกล้วยพวกอันก็มีหัวอาหารเสริมตอนแลงแหน่ค่ะ
อ๋ออันนี้ได้มาโดนมาเลยเหรอครับพี่
ได้มาตั้งแต่น้อยเลยค่ะตั้งแต่อายุสิบเดือน
อืม คือจองไว้ตั้งแต่น้อยๆแล้วบ่
แม่นค่ะจองไว้แต่น้อยค่ะแล้วก็ค่อยหย่านมค่อยไปค่อยไปรับ
ปาด ครับ
ค่ะ
จองมาจากบาทครับตอนนั้น
ตอนนั้นกะตอนนั้นคือราคาจจองไว้น่ะตอนนั้นห้าหมื่นค่ะแต่ว่าราคาเต็มก็แสนแสนกว่าบาท
อืม ครับผมต้องจองงั้นวะครับ
แม่นค่ะเพราะว่า
จังสิได้
แม่นค่ะเพราะว่าเป็นอันเพิ่นเป็นควายสายพันธุ์จากทางอุทัยนำแหมค่ะ
ครับอืม
พ่อแม่เพิ่นเป็นลูกเพิ่นเป็นลูกภูเขาไฟ
ครับ
ค่ะแม่เพิ่นเป็นลูกเงินอุทัยค่ะ
โอ้เอาไปใส่นี่ครับไปผูกน้ำมูคุณบ่
เอาไปผูกกับหมู่ค่ะ
อ๋อไปผมสัญญาน้ำกล
เราสิเอาไปผูกกับหมู่เพราะว่าเพิ่น เสร็จภารกิจเพิ่นแล้ว
อัน
เทิงมันรู้นำ
ครับอันนี้ตะก้อนเป็นยังครับเนี่ยเดินเนี่ย
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนนี่ลุงเพิ่นปลูกพวกพืชผักปลูกพวกผลไม้ปลูกหยังไหมค่ะ
อ๋อปลูกไม่ผล
แม่นจ้ะนี่เห็นบ่เราสิเห็นต้นมะเขียบเก่าเราสิเห็น
ครับ
จ้ะบัดทีนี้หลานเขามาเลี้ยงก็เลยเลี้ยงควายใส่เลย
เออเรียกออกเลยสิครับ
ถ้ามีคนมาผสมผสมเสร็จแล้วเพิ่นก็เข้ามาจั่งซี้ค่ะเพิ่นง่าย
<laughs> ครับ
เพิ่นบ่วุ่นวายเพิ่นบ่อั่น
แสดงว่าต้นละหมองนี่ก็สิมีที่ประจำของเจ้าของ
แม่นค่ะยามยามสมมุติว่ายามเช้าเราเอาลงน้ำเพิ่นขึ้นจากน้ำมาเพิ่นก็เราก็เอาฟางมาลงไว้
อ๋อ
เอาฟางมาลงไว้จุดของเพิ่นที่มีที่มีเชือกผูกแล้วเพิ่นก็มาเพิ่นก็จะมากินฟางของเพิ่นเองเลยค่ะแล้วเราก็มีหน้าที่ผูกผูกผูก
ครับ อืมอ่ะสุดท้ายครับพีบีการเลี้ยงควายเนี่ยรู้สึกดีอย่างไรครับ หรือว่าตอบโจทย์กับเจ้าของจั่งใด
ตอบโจทย์กับเจ้าของก็คือว่าเจ้าของเป็นคนมักมักอยู่กับธรรมชาติ เราก็ได้อากาศได้อิหยังที่ดีในช่วงโควิดหรือว่าจั่งซี้คนคนอยู่ในแบบว่าคนหลายหลายจั่งซี้เราก็ออกมาอยู่จั่งซี้เราก็ save เจ้าของได้นำ
ครับ
แล้วก็สองก็คือได้ก็คือว่าเราเห็นพัฒนาการของควายที่เราเลี้ยงก็คือเรา breed แต่ละปีเราพัฒนาขึ้นแต่ละปีเราเริ่มจากแม่ควายที่แรกแรกที่เราเลี้ยงเลยคือแม่ควายบ้านบ้านเลยค่ะแล้วทีนี้เราก็ค่อยพัฒนาพัฒนาขึ้นแต่ละปีเอาพ่อพันธุ์ที่ดีใส่แล้วได้ลูกตัวเมียเราก็เก็บไว้แล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยเรื่อยค่ะเพราะว่า
อืม ครับ
เรามีจุดมุ่งหมายคือว่าเราอยากมีควายใหญ่ควายงามน่ะค่ะ
ครับ
คือคือคือแบบว่าที่เขาเจ้าเอาไปประกวดกันหรือหยังจั่งซี้เราเห็นงานประกวดว่ามันโตใหญ่เรามีแรงบันดาลใจจากเราไปเบิ่งงานประกวดค่ะ
อืม
แล้วเราก็มาพัฒนาของเราค่ะแล้วก็ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจเราก็สามารถแบ่งปันได้ค่ะ
ครับ อืมครับเอาถ้าเกษตรกรสนใจหรือว่าอยากมาเยี่ยมชม
ค่ะ
อยากมามาเบิง
ค่ะ
ฟาร์มนี่มาได้หม้องใดครับ
มาที่บ้านนาดหมู่ห้าตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมมีช่องทางติดต่อบ่ครับ
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์เก้าสามห้าสี่เก้าสามหนึ่งห้าสองค่ะแล้วก็มีเพจนำจ้ะเพจไอ้สาวบีควายยั่วเด้อจ้ะ <laughs> ค่ะ
อ่าครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่บีนะครับที่พาย่างชมในฟาร์มนะครับ
จ้ะ ค่ะ
แบ่งปันเทคนิคการเลี้ยงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ